สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ มูลไส้เดือนออร์แกนิก เป็นปุ๋ยที่ผลิตจากธรรมชาติ นั่นก็คือมูลสัตว์ โดยทางเราใช้มูลวัวแท้ในการผลิต ผ่านการ breeding เพื่อลดความร้อน เวลานำไปเลี้ยงไส้เดือน ไส้เดือนจะไม่หนีหายไปไหน ประโยชน์ของมูลไส้เดือน ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ปรับสภาพความเป็นกรดด่างในดินและน้ำ ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราในดิน ช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน ทำให้เกิดการระบายน้ำและอากาศได้ดี ช่วยกักเก็บธาตุอาหารและปรับโครงสร้างในดิน ทำให้ดินร่วนซุย ช่วยบำรุงต้น ใบ ดอก รากให้ดี และที่สำคัญปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ ต้นแคคตัส ไม้บอนไซ พืชผักสวนครัว นาข้าว และไม้ผล สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจสามารถติดต่อมาทาง inbox ของเพจ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าสนใจมานะครับ มูลไส้เดือนนะครับ หนึ่งถุงนะครับ หนัก หนึ่งกิโลกรัม สามถุงครับ ราคา หนึ่งร้อย บาท รวมส่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมมีของแถมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ ฟรี หนึ่งขวดทันทีนะครับ ทันทีที่สั่งมานะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ นึกถึงปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูลไส้เดือน นึกถึงจ่าแบงค์ฟาร์ม มูลไส้เดือน ออร์แกนิก นะครับ สวัสดีครับ